ครับ เริ่มจากการสแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ ก็คืออ่าเราสแกน คิว อาร์ Code จากตัวสื่อประชาสัมพันธ์ที่เราได้กระจายตัว คิว อาร์ Code ออกไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็น ต้องใช้ คิว อาร์ Code อย่างเดียวก็ได้นะครับ เราสามารถส่งลิงก์พร้อม คิว อาร์ Code ออกไปผ่านช่องทาง ไลน์ กลุ่ม หรือ ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook ต่างๆได้ครับ เพื่อที่ลูกค้าสามารถกดจากลิงก์เข้ามาได้เลยโดยไม่ต้องสแกนครับ หรือว่า นะครับเราลองทดลองด้วยวิธีการสแกนครับ พอสแกนเสร็จแล้ว มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ระบบครับ แล้วก็กดลงทะเบียนซื้อแพ็กเกจ ครับ ก็จะมาให้เพิ่มเพื่อนก่อนนิดนึงตามระบบของ ไลน์ ครับ พอเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นมาครับนี่ครับ มีสงขลามาเด้ชวนไปหลั่นล้าเที่ยวสงขลาให้ฉ่ำใจ แล้วก็ทางด้านมุมขวาก็จะมีปฏิทินกิจกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา ตรงนี้ผมได้แจ้งกราฟิกไปแล้วนะครับ ว่าจะให้ปรับตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ทีนี้เรามาดูระบบของอ่าสงขลามาเด้ก่อนครับ กดเข้าไป ตัวระบบก็จะส่งข้อมูลต่างๆออกมาให้ครับ ก็จะมีแพ็กเกจเที่ยววันธรรมดา มีเที่ยววันหยุด มีโรงแรมราคาเดียว แปดร้อย บาท มีระบบเช่า เอ่อ เช่ารถราคาพิเศษ มีร้านอาหารพร้อมส่วนลดต่างๆ และสุดท้ายก็จะมีปฏิทินท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาเที่ยวได้ทุกเดือนมาได้ทุกวัน นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ อ่า เช่นเนี่ยครับ เที่ยววันหยุดเราก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ระบบก็จะส่งกลับมาว่าเที่ยววันหยุดแพ็กเกจนี้จะมีอะไรบ้าง มีตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพหาดใหญ่จำนวนสองที่นั่ง โดยสายการบินไทยไลออนแอร์ มีโรงแรมชั้นนำกว่า ยี่สิบ แห่งให้เลือกพักจำนวนสองคืน และก็สามารถกดดู รายชื่อโรงแรมได้ครับ นะครับ ก็จะมีรายชื่อโรงแรมที่ร่วมโครงการเข้ามาให้เราได้เลือก ลูกค้าสามารถกดดูรายละเอียดข้อมูลของโรงแรมได้ครับ ก็คือกดที่ปุ่มข้อมูลโรงแรมหรือกดที่รูปก็จะวิ่งเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงแรม ซึ่งก็จะมีการมีแผนที่มีการนำทางไปมีโรงแรมอยู่ใกล้อะไรอะไรน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการจองโดยตรง ก็สามารถลงกดตรงโทรศัพท์ครับ ระบบก็จะ วิ่งให้ลูกค้าโทรศัพท์ให้ได้โดยตรงเลย ไม่จำเป็นต้องจดเบอร์ออกไป หรือถ้าไม่สะดวกโทรจะเป็นทาง ไลน์ ก็ได้ครับ ก็กดตรงที่ ไลน์ ไอ ดี ก็จะทำการเพิ่มเพื่อน ไลน์ ให้ได้เพื่อ ไปยังเจ้าหน้าที่ที่เราได้ประสานไว้ของโรงแรมต่างๆครับ เพื่อที่ว่าจะได้ ติดต่อจองโรงแรม เฉพาะโรงแรมในราคา แปดร้อย บาทก็ได้อะไรแบบนี้ครับ หรือว่าถ้าจะไปจอง แพ็กเกจที่เราเลือกก็คือก็สามารถกดจองเลยได้เลยครับ ระบบก็จะไปให้ลูกค้าลงทะเบียนจากในข้อมูลต่างๆที่ทางสายการบินต้องการอาทิเช่นชื่อนามสกุลภาษาไทยภาษาอังกฤษเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้ครับพอลูกค้าลงทะเบียนเสร็จ ระบบก็จะมีว่าให้ลูกค้าชำระเงินยังไงโอนเงินผ่านเลขบัญชีไหนอะไรให้ลูกค้าทราบ หลังจากนั้นพอลูกค้า กดระบบส่งข้อมูลเสร็จเรียบร้อยอ่าก็จะได้รับอีเมลเป็นการยืนยันครั้งที่หนึ่ง ในขั้นตอนที่หนึ่งก่อนครับหลังจากนั้นพอกดส่งเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดตัวระบบเองผมได้ออกแบบให้ส่งเข้าไปเป็นไลน์ไปยังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องแพ็กเกจต่างๆของแต่ละคนไว้อาจจะเป็นไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้เช่นกันครับเพื่อ ป้องกันความผิดพลาดให้ลูกค้า ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบและยืนยันการออกตั๋วต่างๆให้ลูกค้า เพื่อ เป็นการ ยืนยันตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่จะทำการออกตั๋วแล้วก็โทรแจ้งประสานไปยังลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับ ระบบคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ครับกำลังเร่งทำในส่วนที่เหลืออยู่ครับผมขออภัยที่ล่าช้าด้วยครับขอบคุณมากครับ